สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ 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 หน้าเข้ากรอบมากอะ ไม่น่าเชื่อ สวัสดีค่ะ สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้นะคะ ก็ทำงานไปด้วยเมาท์ไปด้วยค่ะทุกคน Good morning ค่ะ <laughs> Why you scared? เข้ามาสิเร็ว อันนี้ตาเตียนาค่ะแอนชิลีแอนชิลีสกอตเคมิส ตอนเช้า
ยอดไลค์ถึงล้านวิวหรือยัง
พี่ขายไม่มาเหรอ
ที่ข่าวอยู่ร้านเพจ
กี่นาน เดือนหนึ่ง
ไม่รู้
เลิศ
ไม่รู้ รู้แต่ไปพี่ซื้อกลับยังไม่รู้ว่าซื้อกลับวันไหน
เลิศ How's everything? You okay? You good? You want spicy or no? You good? You want sriracha? You good? Okay. อันนี้ 16 Pro Max ค่ะ ให้ดูนี่น่ากินไหม นี่ อุด้งน่ากินไหมอุด้งน่ากินเนาะ อันนี้คือสิงคโปร์ noodles ค่ะ สิงคโปร์น่ากินไหม อันนี้อุด้งน่ากินไหมเนาะ อันนี้กล้องจึ้งไหม อันนี้คือ 17 Pro Max นะเนี่ยไอ้16 16
Why you letting
Damn, Ari looking better than AI, bro. I'm not gonna lie.
If I tell him that, he's gonna be like, you're working with art. What?
Come say hi, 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 come say hi.
What for?
What's your name? What's your name?
Huh?
What's your name?
Brian.
Brian. Are you Thai?
Huh?
Are you Thai?
No. Vietnamese.
Or Vietnamese?
I don't know anything in Thai.
Xin chào.
Yes, xin chào.
Em biết anh nhiều lắm. Yeah, I know.
Yo, nah.
อันนี้คนไทย คนไทย คนเวียด คนไทย คนไทย
Say something, bro.
อมรินทร์อมรินทร์เป็นอันนี้เป็นคนเพชรบุรีเหมือนกัน จังหวัดเดียวกันนะอมรินทร์มาจากชะอำ right? You know from เพชรบุรี right? But he born here, but I born in Thailand. อันนี้แม่น้อยแม่น้อยเบิกแม่น้อยสวัสดีแม่น้อยก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รวยหรือยังรวยยัง
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดไลฟ์สด แต่เตนะชอบนางงามคนไหน
ชอบนางงามคนไหนเหรอ
เลือกมาคนเดียว ชอบใครสุดเลือกคนเดียว
ชอบแอนโทเนียค่ะ
แอนโทเนียนางงามไทย เรามิสยูนิเวิร์สอะ
อ๋อหนูชอบแคทริโอนา
แรงมาก ชอบแอนโทเนียกับแคทริโอนาเกรย์
Yeah.
ลองถามดูคนนั้นที่มันรู้จักมิสยูนิเวิร์สไม่ถามสิ Do you know Miss Universe? Which country do you like the most? Have you ever heard about Miss Universe?
Yes.
Which country you like in the past?
In the past?
In the past, which country?
I don't know.
Philippines, Thailand?
Philippines. Philippines is nice.
เห็นไหมรู้จักฟิลิปปินส์ด้วยไม่รู้จักไทย ถามนี่รู้จัก Miss Grand ไหม
Do you know about Miss Universe
You know Miss Grand, Miss Grand International?
I heard about
You know เทียนเทียน No, เทียนมันไม่รู้มันกุ๊กกู You know about Miss Universe, right?
Yeah, I heard about it.
I went to Thailand and I be at Miss Universe for the whole show. I saw Miss Jamaica fall on the stage and I saw Miss Mexico walk down and cry. โอ้ยเธออาหารร้านนี้น่ากินมากบอกเลย
ใช่
อันนี้ผัด
คนผัดก็อร่อย
นี่นะ อันนี้ผัดขี้เมานะ ผัดขี้เมา อันนี้คือ TGN สลัดนะคะ อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คือราเมงไก่ ราเมงไก่น่ากินมากค่ะ น่ากินไหมราเมงไก่ ไม่ไปเลยไหมหรือรอแป๊บนึง
มาได้เลยค่ะ
แล้วเนาะ น่ากินมากเลยค่ะ นี่ที่เจสลัดเนาะ น่ากินมากนะคะ ผัดขี้เมาเป็นขี้เมาไม่ซีอิ๊วอันนี้คือน้ำ You want the chicken soup? You want spicy sauce?
They're watching you. 153 people.
Are you serious? Is it live?
ไม่แต่ว่าข่าว Miss Universe นี่ดังมากจริงๆนะไม่รู้จัก Miss Universe ข่าว Miss Universe ดังจริงนะขนาดอันนี้ยังรู้จัก Miss Universe เลยอะแสดงว่าดังจริง ขนาดอีไบอันเด็ก18รู้จัก Miss Universe แสดงว่าดังจริงพี่จะไม่กล้าตกเวทีอะเดี๋ยวพี่ไปดูลูกค้าก่อนฝากคุยนะพี่ไปดูลูกค้า
ฝากคุยเหรอคะ Come here. สวัสดีค่ะ everybody สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
Yeah. พี่อาร์ตี้ หนูคุยไม่เป็น
ฮะ เนอะไม่มีใครอ่านภาษาไทยออกเลยครับ Can read Thai Can read Thai พิมพ์ภาษาอังกฤษมาเร็วไม่มีใครอ่านภาษาไทยเด็กเด็กพวกนี้เกิดและเติบโตที่นี่หมดมา มีแต่ป้านี่แหละป้ามาจากเมืองไทย เมื่อเช้าพี่อาร์ตี้ตื่นมาแล้วเป็น allergy ก็เลยไม่ได้ไลฟ์แล้วอยากกินต้มยำคือตื่นเช้ามาปุ๊บจะขึ้นไลฟ์ก็แป๊กแล้วก็นอนยาวเลยค่ะ ตื่นมาบ่ายโมงอยากกินต้มยำปลามาก ก็ไปซื้อปลาไปซื้อใบกะเพรามาพรุ่งนี้ค่อยไลฟ์ช่ำๆพรุ่งนี้ไลฟ์ทั้งวันเลยนะคะหน้าจึ้งอยู่ไหมกล้องจึ้งไหมกล้องจึ้งมาก เธอจะว่าไปอันนี้ไลฟ์ก็ปังแล้วนะ อันนี้คือ 16 Pro Max ค่ะ เดี๋ยวรอซัมซุงออกมาค่อยซื้อใหม่ Oh, sorry, sorry. How was your day? Tired? Every day is tired ค่ะ Amari, don't be shy.
Come on, try show off your Thai.
All of my audience is little girl here. ตาเตียนา so beautiful เหมือนแอนชิลีไหมตาเตียนาฝากไอจีซีร้องเพลงเธอไปดูตาเตียนาร้องเพลง
โอ้พี่อาร์ตี้ปิดฟิลเตอร์เหรอคะ
ทำไมอ่ะเอาเปิดฟิลเตอร์ก็ได้อ่ะ
ใช่
อ่ะเปิดแล้วฟิลเตอร์ retouch อ๋อจึ้งไหมฟิลเตอร์แรงมันแรงฟิลเตอร์ YouTube มันแรงไปเนอะแต่ว่าพี่ว่ามันก็พอดีเนาะมันสวยเนาะมัน glow สวยมากแล้วก่อนเช็ดหน้ากล้องก่อนพี่สนจะด่าไหมวะฉันจะดูกล้องจะด่าไหม เออ สวยๆ น้องหลิวไม่มาค่ะ เห็นมารู้จักหลิวด้วย อุ้ยแต่แล้ว อ่ะ
Everybody follow my IG ค่ะ <laughs>
วันนี้ก็เป็นวัน slow slow ค่ะ ไม่ได้ busy อะไรมากมาย เป็นวันชิลๆเนาะ ชอบร้านนี้เนาะสวยดีเนาะ เข้ากล้องสวยดีเนาะ ร้านนี้เข้ากล้องสวยมากดูจอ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 เนี่ยเราก็เปิดแบบว่าเปิดอาหารเปิดที่ท่องเที่ยวให้ลูกค้าดู แต่เดือนหน้ากลับเมืองไทยเมื่อไหร่คะ
กับปีนี้ค่ะ กับเดือนเมษค่ะพวกเรา
ฉา
มีนา เดือนเมษาค่ะ หนูเป็นลูกครึ่งไทย ลูกครึ่งนอร์เวย์ค่ะ เขาบอกว่าหน้าหนูเหมือนลูกครึ่ง ใช่แล้ว
จะได้เป็นลูกครึ่งลูกครึ่งเลยนะ
ลูกครึ่งนอร์เวย์ค่ะ
พี่อาร์ตี้ก็ลูกครึ่งค่ะหน้าพี่อาร์ตี้เป็นลูกครึ่งไหม
Yes.
หน้าเข้ากรอบมากเลยอ่ะหน้ายกเวอร์ ถ้าอยู่เมืองไทยจะสวยแน่นอนนะครับบอกก่อน อ่ะเดี๋ยวพี่ตี้ปิดไลน์ดีกว่าทำงานแล้ว Brian come say hi. No, say hi. I want to turn off the live now. Everybody, they like you. They asking me like bring the guy with the glasses. Just say hi. Say hi. Say hi guy.
Hi. Hi, everyone.
โอเค จบ ปิดไลฟ์ก่อนเธอทำงานก่อน เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยใหม่